มาดูความรวยของแพทริคเปิดบ้านหรูทุกซอกทุกมุม รถสปอร์ตอื้อ อีกหนึ่งหนุ่มที่รวยไม่ธรรมดาเลยสำหรับแพทริคปวริศ กิจสรือนนท์หรือแพทริค SPD เราจะเห็นผลงานของเขาเรื่อยๆผ่านโซเชียล และจากที่ทราบกันว่าตอนนี้เรื่องราวของเขาถูกพูดถึงอย่างมาก หลังจากที่เบสรักวนีคำสิงห์ยอมรับว่าเลิกคุยกันแล้ว จบไม่สวย ถึงขั้นลบเพื่อนออกจาก IG ลบรูปภาพออกไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนุ่มแพทริกกันมากขึ้นค่ะ กับการเปิดบ้านที่หลายคนไม่เคยเห็น บอกเลยค่ะว่ารวยมากๆ บ้านหรูและรถหรูเพียบ โดยเปิดบ้านให้ชมกันผ่านช่อง YouTube Happy Boy Entertainment ซึ่งบ้านของเขามีทั้งห้องรับแขกขนาดใหญ่ ห้องใต้ดิน และหลายคนตะลึงคือห้องน้ำสุดหรูกว้างใหญ่ มีโซฟาและทีวีขนาดใหญ่อยู่ด้วย นอกจากนี้ก็มีห้องเล่นเกมที่กำลังจะทำเป็นห้องทำงาน กว้าง น่าอยู่จนพิธีกรยังอึ้ง ห้องดูหนัง ห้องออกกำลังกาย